เจอน้ำค้างแล้วไอ้คอน
เขย่ากูเป็นติ้วเลยทำไมล่ะรู้แล้วไง
ดีใจไง
ดีใจเลยกู
มาทันน้ำค้างด้วยไอ้คอร์ด
รู้แล้วกูไม่อยากเจอไม่อยากเห็นหน้ามันน่ะ
สุดยอดเลยเพื่อน
เขา
เจอ
อาจจะได้กับกูแล้ว มาดึงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปคุยกับน้ำค้างเลย
ไปคุยเลย
เฮ้ยน้ำค้างแต่ก่อนจ้ะอยู่คุยกับพี่ก่อน
ค้าง กูว่าอีค้างเนี่ยมีองค์นะ
แน่
ไม่ยืนปิดอยู่ได้
ถามมันก่อน
สวัสดีน้ำค้าง
สวัสดี
สวัสดีนะจ๊ะ จะไปไหนเหรอจ๊ะน้ำค้าง พอดีว่า พี่ขุนน่ะ คือ คือพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเฮ้ยมาหมดเลยมาหมดเลยมาหมดเลยนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
คือน้ำค้าง จ้ะ
มาหมดเลยหมดเลยนะ เฮ้ยข้างในด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวกันเอาแค่ข้างหน้า
เฮ้ยนาเฮ้ย เราบอกทั้งหมดเลยอ่ะ โอเคข้างหน้า
โอ้โห
มึงเดินมาขนาดนี้มึงคงได้ก่อนนะ มึงเอาไป รับไม่พอ
ขอบคุณนะครับ
อีกครั้ง
ขอบคุณน้องสาวนะ
เห็นเป็นอย่างนี้สงสารหลานเลยเนาะ
ผัวมึงยังไม่ได้ขายข้าวเกรียบอ่ะ
คุณเลิกกันแล้ว
เห็นมายืนจ้องนานไม่เบื่อให้แกขายแต่ข้าวเกรียบ
ขายหลายอย่าง
เอา
เดี๋ยวอันนี้เอาไปเก็บแล้วเอาน้ำ
คุณนะครับ
ครับ
มาขายอีก
มานะแท้
เดี๋ยวก็ขายลูกโป่ง เดี๋ยวขายถั่วอีก
นะ
เยอะกิจการเยอะ ครับ
ดีแล้วให้ร่ำรวย ฝากหน่อยเพื่อน
เจอคนไม่อยากเจอ
น้ำค้าง กำลังจะรีบไปไหนล่ะจ้าพอดีว่า พี่ตั้งใจจะมาหาน้ำค้างพอดีแล้ว ดูสิ ไม่รู้ว่าอะไรมันทำให้เราได้มาเจอกันพอดีเลยเนอะใส่ชุดสีเดียวกันด้วย
เออ
เหมือนนัดกันไว้เลยอ่ะแสดงว่า
มึงหมายถึง
เราใจตรงกันเนอะน้ำค้างสีฟ้าพี่สีฟ้าเข้มมานิดนึง
ไอ้ทิศอยู่กับหมาบ่อยไง ตาจะเหมือนหมาก็แล้ว
ไหนมองยังไงล่ะมึง
นี่สีเดียวกับกูนี่
เปลี่ยนชุดเลย
ไม่
ไม่ต้อง
ตรงนี้เลยไง
จะได้ใส่เหมือนน้ำค้างเลย
มึงใส่สีเดียวกับพระวัดนี้ไอ้บ้า
เออ แน่ บ้า พาวัดกูไม่ได้ใส่สีนี้
น้ำค้าง กำลังจะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ น้ำค้างจ๋า น้ำค้างจ๋า ค้างจ๋า
ค้างยิบหายเลยล่ะ
โอ้โหหน้าแทบหาย
รำคาญพี่เหรอก็
ค้าง
พี่เห็นน้ำค้างไม่ตอบพี่
ค้างจ๋า น้ำค้างจ๋า
ข้าจะผายเลยนะ โอ้จะล่อหน้าแม่เลย
เป็นกำลังใจให้กูหน่อยดิ
เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะขอให้ทำได้นะตัวเอง
แหม
น้ำค้างพอดีว่า
ใจน่าดู
ขอโทษนะถ้าพี่ทำให้รำคาญนะแต่ว่าพี่อยากคุยกับน้ำค้างมากๆเลยน้ำค้างตอบพี่หน่อยได้ไหมพี่จะได้ไม่ต้องเล้าหรือไง
มีอะไรล่ะมีอะไร
ก็น้ำค้างกำลังจะรีบไปไหนเหรอ
ค้างหรอนค้างนะจะรีบไปงานวัด
เอ้า ที่วัดทุ่งลุยลายนี่ใช่ไหม
เออไปวัดทุ่งลุยลายนี่แหละ
พอดีเลยใจตรงกันอีกแล้ว แสดงว่าเราต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่เลยน้ำค้างพี่กำลังก็ตั้งใจเลยนะว่าจะมาชวนน้ำค้างเนี่ยไปไหว้พระที่วัดทุ่งลุยลายพอดีเลย
เออใช่ เออไปเปล่า
ไปสาบานรักกับพี่ ให้
ฮะ
พระใหญ่ไงที่วัดทุ่งลุยลายศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะพี่จะพาน้ำค้างไปเราไปสาบานรักกันเลยว่าไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหนๆนะก็ขอให้เราได้เกิดมารักกันทุกชาติทุกชาติไปเลย
อุ้ยนี่
น้ำค้างไปกับพี่นะจ๊ะ
ไอ้ขุน
พี่รบ
พูดอะไรออกมาเนี่ยมึงคิดบ้างหรือเปล่าฮะจะชวนน้ำค้างเนี่ยไปสาบานรักและถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องน้ำค้างเนี่ยเกิดผิดคำสาบานขึ้นมาใช่ไหมพระน่ะไม่เอากูตายหรือไง
เอ๊ะ
ครับ
ครับ มึงพูดอะไรเนี่ย
พูดอะไร
อะไร
มึงพูดอ่ะ
พูดอะไร
ก็มึงบอกพระเอามึงตายอ่ะเนี่ย
น่ะ
หมายความว่าคุณพระเขาไม่ลงโทษหรือไง
มึงก็บอกเด็กพระลงโทษมึงบอกพระเอามึงตายแม่งพูดซะจีวรปิวเลย
เออ
พูดมาดีๆหน่อย
ประหลาด
พูดสั้นๆไปหลบหลบเสียเวลา
ก็น้ำค้างก็พูดฟังง่ายอยู่แล้วมึงฟังให้มันยากทำไมล่ะ
นี่ฉันผิดอะไร
น้ำค้างเดี๋ยวก่อน
มึงก็เข้าข้างกู
มีอะไรอีกเนี่ย
มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายแล้วพี่รบกวนไม่นาน
เรื่อง
น้ำค้างยืนฟังพี่สัก2 ชั่วโมงนะ
ตะคริวจะกินแล้วมั้ง
2 นาทีพอพี่ล้อเล่น
ให้มันนอนหลับไปเลยทั้งนั้นก็
เร็วคุณกูปวดขี้
น้ำค้างฟังพี่นะ
ถึงมาเลย
โอ้ยห้องน้ำอยู่เยอะ
ขอสักก้อน
มาจะกล่าวบทไป
นี่
ถึงชายคนหนึ่ง
เสียงสากมาก
ที่ไม่สบาย พี่คิดถึงแบบซึ้งๆน้ำค้างเดี๋ยวพี่เตะนะ
ผู้ชายอยากเตะแสดงว่าผู้ชายรัก
โอ้โหนี่ครับกูรักมึงจริงๆเลย
พี่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
รักจริง นี่ผัวมึงเคยร้องนี่เปล่า
วันวันได้ แต่ ละเมอ
เอาขนไก่พานทะเลหน่อย
อกชาย เฝ้า
เอาขนไก่นะขนไก่อ่ะ
มึงเพื่อนกูไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าว่า
เอาเพื่อน กูรักมึงสู้ๆนะ
มึงมีร้องก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
อย่าวันหน้าเดี๋ยวพาไปฉีดยา
ยังใช้ได้
อย่าจะโดนโดนนะอย่า
เนี่ย เชื่องเนี่ยนะดีนะเชื่อง
ใช่
ก็ไม่เคยให้อะไรกินกูเลย
อกชายเฝ้าเพลิน
อาหารเม็ด
แสนเปลี่ยว
สู้ๆนะ
แจ๋ว จะ
อยากเกี่ยว
เอาไป
ใจเธอ
อีกครั้ง ไม่ได้ส่งไปอยู่หนังตะลุงกับมึงเนี่ย
มา ร้อง
ผู้ชายร้องเพลง
เพราะพี่ รักน้อง คนเดียว พี่รักน้ำค้างนะจ๊ะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
น้ำค้างจ๋า
ยิ้มแล้ว
รักหาอะไรล่ะ น่ารำคาญมากเลยไอ้คุณ
โอ้โห ใจแข็ง
ทนฟังมานานแล้ว
พี่เสียงแห้งอ่ะ
ใจแข็งเกินไปแล้วค้าง
แล้วหรือ
เฮ้ยมันพูดดีกับมึงแล้วเนี่ยครับ
พี่รักน้ำค้างนะ
โธ่
เดี๋ยวน้ำค้างจะไปไหนให้พี่ไปเป็นเพื่อนได้นะบอกพี่ได้เลย
อย่ามาลองคอ ออกไปไอ้คุณ ไม่มี สกุล อย่ามาเกี่ยว
เอาข้าวมากินด้วยเหรอ
เอ็งตำแค่เกลือก อย่าเสือกมาเกี่ยวอย่ามาข้องเกี่ยวก้าวไก่
ทำไมเป็นงี้อ่ะ
เล่นตัว
น้ำค้างของพุทธประดุจดังเพชร อย่างเอ็ง
สวยจริง
ก็แค่เศษ
ไม่ผิดหวังเลย
เม็ดทราย
พี่แอบรักแอบชอบมานานพูดจาเพราะมากเลย
ขา
ก่อนจะทมน้ำลายใส่หน้าเจ้าขุน
โอ้ ครับ เอ๊ะ กูจะไม่อุดหนุนเจลมึง ไม่ต้องมาขายกูเลยนะ
หน้ากูดีแล้ว
ทำเพื่อนเรา
กูให้กูปาก
ยกมือขึ้นลูก
ไปล้างทิ้งไป
จูไม่ได้เลย
จูบน้ำลาย ฉันหอมเหลือลาย เสลด มันหอมจังเลยไม่เคยทุเรศ คุณหอม เสลดเหลือลาย3 เดือนเมื่อไร
จะอ้วก
ให้หลัง
ไอ้คุณนะเจ้าคุณนะ
คุณ ถึง จะล้าง น้ำลาย
ไอ้คุณเดี๋ยวไอ้คุณ
น้ำค้าง
เฮ้ยเพื่อนเป็นไร
หอมจังเลย
จะตายเหรอ
ขอบคุณมากเลยน้ำค้าง มีของไว้ดูต่างหน้าแล้วเรา น้ำค้าง รีบไปรีบกลับนะพี่หอมน้ำค้างนะจ๊ะไปเจอกันนะน้ำค้างพี่รักน้ำค้างนะ
ไปกลับ